สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องยอดฮิตครับนั่นก็คือน้ำมะนาวครับแต่วันนี้เราจะไปเจาะลึกครับเกี่ยวกับ3โรคร้ายที่สามารถ หายได้ด้วยน้ำมะนาวถ้าท่านรู้จักวิธีทานวิธีดื่มวิธีผสมและเวลาที่ทานอย่างถูกต้องนั่นเองครับโอเคก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ครับสำหรับเรื่องของน้ำมะนาวเนี่ยผมมั่นใจว่าพวกเราเนี่ยทานกันเป็นประจำเนาะยิ่งผู้ที่รักษาสุขภาพเนี่ยก็ทานกันเป็นประจำแต่ก็ต้องบอกงี้ฮะว่าบางทีเราก็ทานผิดเนาะ <laughs> แทนที่จะได้ประโยชน์จากเขาเนี่ยก็อาจจะเสียประโยชน์ไปหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบพลาดสิ่งดีๆไปนั่นเองนะครับคราวนี้วิธีทานอย่างถูกต้องนั้นคืออะไรครับอันดับแรกก็คือเรื่องของเวลาที่ทานนะครับและการผสมนะครับการผสมเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ประมาณแบบเขาเรียกว่าน้ำมะนาวนะครับมะนาวประมาณลูกหนึ่งน้ำอุ่นนะครับประมาณสักแก้วชาประมาณสัก100ถึง120ซีซีหรือ150ซีซีก็ได้นะครับผสมอะไรได้บ้างนะครับแนะนำให้ผสมเกลือชมพูได้นิดหน่อยนะครับจะได้เกลือแร่นะครับผสมน้ำผึ้งได้ไหมน้ำผึ้งเนี่ยต้องบอกงี้ฮะว่าถ้าเราไม่เคยชินกับการที่แบบทานน้ำมะนาวแล้วใส่เกลือเฉยๆเนี่ยช่วงแรกๆผสมน้ำผึ้งได้เล็กน้อยแต่ถ้าเกิดชินแล้วหรือว่าโอเค happy แล้วผมไม่แนะนำให้เติมเลยไม่สารทดแทนความหวานน้ำผึ้งหรือน้ำตาลไม่ต้องเอาทั้งสิ้นนะครับแต่ช่วงแรกน้ำผึ้งเล็กๆน้อยๆได้แต่ถ้าใครทำ IF นี่หลุดหมดนะครับพวกน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งนี่หลุดหมดนะโอเค เวลาที่ทานนะครับผมแนะนำให้ทานก่อนอาหารเช้าหรืออาหารมื้อแรกเนี่ยสัก15นาทีถ้าทานตอนท้องว่างๆเนี่ยบางทีมันกัดกระเพาะนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือเวลาที่ทานที่ถูกต้องและการผสมนะครับ คราวนี้เนี่ย3โรคร้ายมีอะไรบ้างนะครับโรคแรกก็คือเบาหวานนั่นเองครับมีการวิจัยนะครับว่าการดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่ผสมน้ำตาลนะเป็นน้ำมะนาวเนี่ยแหละนะครับแบบมีวิตามินซีเข้มข้นเลยนะครับตัวมะนาวเนี่ยจะช่วยลดภาวะการดื้อของอินซูลินหรือที่เรียกว่า insulin resistance นั่นเอง ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราเนี่ยมีภาวะดื้ออินซูลินต่ำลง ชีวิตท่านดีแน่นอนครับเพราะว่าภาวะดื้ออินซูลินสุดท้ายจะกลายเป็นเบาหวานเป็นโรคอ้วนเป็นโรคเรื้อรังเป็นโรคทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันแบบที่ท่านคิดได้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านสามารถที่จะดื่มน้ำมะนาวทุกๆเช้าก่อนอาหารมื้อเช้า15นาทีแบบนี้นะครับก็จะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินนั้นลดลงนั่นเองนะครับแต่อย่าลืมครับตัดน้ำตาลออกตัดสารทดแทนความหวานออกน้ำผึ้งในช่วงแรกใส่ได้แต่ว่าช่วงหลังๆไม่เอาเนาะโอเคครับโรคที่2อันนี้อันตรายมากโรคนี้ นั่นคือโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะ โรคลักกระปิดโรคลักกระเปิดเนี่ยนะครับเกิดจากภาวะที่เราขาดวิตามินซีแบบรุนแรงอ่ะซึ่งอาการที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้ครับฟันจะโยก เลือดจะไหลตามลายฟัน บางคนมีปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระดูกข้อบวม โห อาการเพียบ บางคนท้องเสียเรื้อรังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การดื่มน้ำมะนาวอย่างที่ผมแนะนำเนี่ย ก็จะทำให้ภาวะโรคลักกระปิดลักกระเปิดเนี่ยหายไปได้นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ มาต่อกันที่โรคที่3ครับ อันนี้เป็นกันเยอะมากๆ เด็กสมัยนี้ก็เป็น ผู้ใหญ่ก็เป็น นั่นก็คือมีภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนเรื้อรังนั่นเองครับ เรื้อรังนะฮะ เพราะว่ารักษาไม่หายสักที <laughs> นะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดื่มน้ำมะนาว โดยเฉพาะก่อนมื้ออาหารเนี่ยจะลดความอยากอาหารในมื้อนั้นลงนะครับ มีการวิจัยเลยครับว่านะครับ ปริมาณอาหารที่ทานเนี่ยจะมีปริมาณลดลงพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งนะครับก็จะทำให้การลดน้ำหนักหรือการควบคุมอาหารของเรานั้นดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไม่พอครับการดื่มน้ำมะนาวนะครับอย่างถูกต้องนะครับ ถ้าใครทำ IF นะครับแล้วไม่อยากหลุด IF ให้ฝานมะนาวเป็นแบบแผ่นบางๆเนาะแล้วแช่ไว้ในน้ำอย่างนี้เขาเรียก infusion water นะครับซึ่งท่านสามารถดื่มได้ทั้งวัน ถ้าใครทำ IF แนะนำให้ดื่มแบบนี้ไม่หลุด แต่ถ้าท่านดื่มน้ำมะนาวเป็นลูกๆ แบบนี้หลุด IF เพราะมะนาวเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้นะครับแต่ก็เป็นผลไม้ที่ดีนะ เพราะว่ามีปริมาณแป้งและน้ำตาลต่ำนั่นเองนะครับเขาเรียกว่า low carb fruit นั่นเองนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจคลาสเรียนต่างๆ ท่านสามารถแอดไปที่ Line @drtopstore หรือพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้เพื่อรับรายละเอียดและส่วนลดพิเศษนั่นเองครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย